สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ช่องมือใหม่เห่อรถไถ มื้อนี้สิมาพูดคุยกับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่รับชมอยู่ทั่วโลก เฮาได้เปิดระบบสมาชิกนะครับ ระบบสมาชิกนี่ก็ผมก็ได้เก็บคลิปเกี่ยวกับรถไถแน่ รถอีแต๋นแน่ กิจกรรมเกี่ยวกับรถไถทั้งหมดนะครับ เก็บไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนหมู่ในห้องปิด ในระบบสมาชิกวันต่อไปนะครับ ในระบบสมาชิก ก็สิเป็นคลิปที่เฮาคาดว่าเด็ดที่สุดนะฮะ สิให้สมาชิกได้เบิ่งก่อนนะฮะ คลิปเกี่ยวกับรถไถ รถอีแต๋น หรือกิจกรรมเกี่ยวกับลงไฮ่ลงนาจั่งซี้ล่ะครับท่านผู้ชมครับ ไปหั้นมานี่ หรือว่าสิเป็นร้านขายรถไถ ร้านขายรถอีแต๋น หรือไปพ้อร้านขายรถไถ เฮาก็สิถ่ายเก็บไว้ให้สมาชิกได้ชมก่อนนะครับ สิทธิพิเศษของสมาชิกนะ บาดนี้ สิทธิพิเศษของสมาชิกอีกอันหนึ่งนั่นก็คือ เมื่อท่านเป็นสมาชิกแล้วได้เบิ่งวิดีโอลับเฉพาะ บ่แม่นลับเฉพาะแนวอื่นนะครับ ลับเฉพาะนี่หมายความว่าคลิปวิดีโอก่อนสิเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมทั่วโลกได้ชมเนี่ย ระบบสมาชิกท่านจะได้ชมก่อน และสิทธิพิเศษของสมาชิกก็คือซื้อสินค้าในราคาส่งนะครับ บ่ว่าสิเป็นอะมิโนอันจันฝาเขียว อะมิโนอันจันฝาขาว อะมิโนอันจันฝาเหลือง สบู่บักขามขมิ้นอันจัน ยาสีฟันสมุนไพรอันจันนะครับ โดยซื้อในราคาส่งนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องมือใหม่เห่อรถไถนะครับเด้อ สวัสดีครับ